ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาตั้งค่าความปลอดภัยให้มือถือของเรากันนะครับตั้งค่าความปลอดภัยยังไงนะครับเมื่อเราใช้งานมือถือนะครับแล้วเราทำมือถือหายนะครับ คนที่ หยิบมือถือของเราได้หรือ ขโมยมือถือของเราก็แล้วแต่นะครับเขาจะไม่สามารถเข้าไปใช้งานตัวเครื่องหรือเข้าไปดูข้อมูลของเราได้นะครับเว้นแต่เขาอาจจะไปปลดล็อกหรืออาจจะไปนะครับล้างเครื่องนะครับ เวลาเขาปลดล็อกต้องล้างเครื่องข้อมูลเราหายอยู่แล้วนะครับเขาจะไม่ได้รู้ข้อมูลของเราในนี้นะครับจะไม่สามารถเอาข้อมูลของเราไปทำอย่างอื่นได้นะครับเราจะทำยังไงนะครับวิธีแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งค่านะครับตั้งค่า Account นี่นะครับ Account เราเพิ่ม Account ไปเลยนะครับ Account Google นี่แหละครับ นี่ ใส่ Account ไปนะครับ ลงทะเบียน Account ให้สำเร็จนะครับให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับ มาที่ข่าวนะครับ ข่าวเราก็ต้องเพิ่ม Account เข้าไปในข่าวด้วยนะครับเพิ่มเข้าไปในข่าวด้วยเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเข้าสู่ ระบบที่ เราต้อง ใช้รหัสผ่านเข้านะครับก็คือเข้ารหัสอุปกรณ์นะครับนี่ ชนิดการล็อกนะครับมาล็อกเราก็ใส่ไปเลยนะครับใส่รหัสผ่านใส่พินนะครับหรือรูปแบบพวกนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่รูปแบบแล้วกันนะครับแต่รูปแบบนี้นะครับเจอมาหลายคนนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับแล้วมันล็อกนะครับเพราะว่าเปิดหน้าจอมาเราเลื่อนได้นะครับแต่ถ้า ให้ดีนะครับให้ใส่เป็นพินดีกว่านะครับเป็นพินหรือรหัสผ่านก็ได้นะครับจะดีกว่านะครับนี่ เดี๋ยวจะใส่เป็นพินนะครับ นี่ เราก็ใส่ไปเลยอะไรก็ตั้งไปนะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามา นี่เห็นไหมครับ เมื่อเขาได้เครื่องไปนะครับเขาจะไม่สามารถปลดล็อกเพราะว่าเขาไม่มีพินตรงนี้นะครับ ยังไงเขาต้องล้างเครื่องนะครับส่วนมากเขาจะล้างเครื่องกันเขาจะไม่ปลดล็อกหน้าจอกันนะครับเมื่อมีตัวนี้นะครับเขาก็จะ เอาไปล้างเครื่องนะครับพอล้างเครื่องข้อมูลของเราก็จะไม่มีแล้วนะครับ บางคนนะครับถ้าเอาไปปลดล็อกยังไงก็ ติดอีเมลอยู่ดีนะครับ ส่วนมากจะปลดล็อกรหัสนี้ไม่ค่อยได้นะครับ มีแต่ล้างเครื่องอย่างเดียวนะครับ เขาก็จะไม่สามารถรู้ข้อมูลของเราได้นะครับ แต่ถ้าล้างเครื่องเสร็จปุ๊บก็ต้องติด อีเมลไปอีกนะครับ เพราะเราใส่อีเมลไว้ใส่คาวไว้ข้างหลังอยู่ นะครับ เขาก็จะ ต้องปลด2ชั้นเข้าไปอีกนะก็จะทำยากเข้าไปอีกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่จะช่วยให้ข้อมูลของเรานะครับ ปลอดภัยนะครับสำหรับมือถือใครที่หายนะครับ ชอบทำมือถือหายนะครับ ก็ ทำแบบนี้นะครับ ตั้งล็อกหน้าจอนะครับ ใส่อีเมลล็อกคาวไว้เลยนะครับ จะช่วยนะครับป้องกัน การเข้าใช้มือถือการล้วงข้อมูลของเราได้นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมไปตั้งแบบนี้นะครับ